ขายของออนไลน์ โปรไฟล์ต้องมาก่อน สร้างหน้าร้านแบบมืออาชีพ นั่งสวยๆ ก็รวยได้
จะขายออนไลน์แต่ยังงงอยู่ คิดไม่ออกหาไอเดียไม่ได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เรียนรู้การขายไอเดียแบบบรรเจิด Create Content แบบ shortcut จัดเต็ม
หน้าร้านไม่ปัง ตังก็ไม่มา สอนสร้างหน้าร้านของคุณให้ดูโปร โชว์เหนือแบบมืออาชีพทำให้คุณตอบแชทแบบไฟลุก
ไม่เก่งเรื่องแต่งภาพ แต่อยากมีหน้าร้านสวยๆ เทคนิคการแต่งภาพให้หยุดความสนใจ ไม่สไลด์ไปที่อื่น เคล็ดลับง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว เหมือนจ้างมืออาชีพมาทำให้เลยค่ะ
ที่สุดของการขายคือการสร้างรายได้ผ่านคลิปวิดีโอ เทคนิคการสร้างคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ สไตล์ครูมี่ก้อยใช้แอปน้อย ปล่อยคลิปไว โดนใจสุดๆไปเลยค่ะ
คอร์สนี้จะเปลี่ยนให้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพ ขายอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์ง่ายไปหมด สนใจอยากมีธุรกิจบนโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ทักพวกเรามาสิคะ ปันมีพี่เลี้ยงสอนคุณแบบจับมือทำสอนแบบใกล้ชิด เรียนผ่านระบบออนไลน์ 100%ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางออกจากบ้าน เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนจบคอร์สปุ๊บสามารถขายของได้ทันทีค่ะ อ๋อ มีอะไรจะบอก คอร์สออนไลน์มืออาชีพ เรียนรู้ก่อน รวยก่อน รีบทักด่วนเลยค่ะ